เอาไปเลยเอาไป อันนี้สวนแม่ดอกไม้นะจ้ะบ้านโพนงามนะคะอำเภอวังสะพุงนะคะเมื่อนี้หนูมาติดตามสองต้นนี้ที่เฮ็ดไว้จังหวัดก่อนนะคะคือมันเป็นยางตายหนึ่งมันบ่มีน้ำยางเลยตอนเราเฮ็ดที่แรกนะคะบ่มีน้ำยางไหลบ่มีหยังเลยต้นแห้งเลยนะคะแต่ว่าเมื่อนี้ผ่านมาก็เลยมาซ้ำให้คุณแม่รอบสองแต่ว่าเฮาเฮ็ดไว้ครั้งหนึ่งแล้วเฮาก็เลยมาจ่อเบิ่งเนี่ยค่ะเปลือกเริ่มนิ่มแล้วก็มีน้ำยางไหลเลยจ้ะเพราะว่าตอนนั้นมันบ่ออกเนาะค่ะตรงนี้ผู้ใดที่ติดตามคลิปของคุณแม่อยู่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแม่เด้อค่ะในการรักษาเพราะว่าแม่เพิ่นใส่ปุ๋ยและอ่อนแม่นเฮามาสองปีแล้วนะคะจ้าไปใส่พุ่นเลยค่ะแม่เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะต้น
นั้นก็ไปใส่อีกบ่
ยางออกแล้วจ้าจากตะกี้เป็นเนื้อแห้งๆบ่มีน้ำยางเลยนะคะเพราะเขาเจ้าเคยเอายาปลายน้ำนะคะแต่เดี๋ยวนี้มีน้ำยางไหลเลยค่ะนี่เขาเพิ่งเจาะพอหดไว้ได้หลายเดือนแล้วค่ะพอบ่มีเวลามาเฮ็ดให้เพิ่นเนาะบางก็เลยมาซ้ำรอบสองนี่ค่ะเฮ็ดแค่นี้เอาจ้ะจากต้นแห้งๆถ้าเราเฮ็ดไปเรื่อยๆพวกนี้มันสิฟูออกกลับมาให้เฮาอ่ากรีดได้ปกตินะคะนี่ต้นที่สองจ้ะที่เฮ็ดไว้รอบนึงเนี่ยมันสิฟูออกเองแล้วค่ะคุณแม่เออบ่ต้องเฮ็ดมันเดี๋ยวมันสิฟูมันมีเวลากะหดไว้นำ หดต้นมันนำจ้ะมีเวลาหดต้นมันเด้อบาน เออหดโหลดหดลงไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะช่องทาง YouTube นะคะมนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้านะคะหรือว่าทางเพจกะมนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้านะคะศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม แปดนะคะสนใจสารโพแทสเซียมหรือว่าสนใจตัวปุ๋ยต่างๆนะคะก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะตรงนี้เนี่ยแหละค่ะจากต้นส้มๆเบิ่งสภาพต้นแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็มีน้ำยางซึมออกมาแล้วนะคะเปลือกก็จะนิ่มขึ้นนะคะเปลือกก็จะนิ่มความข้นของยางมันก็จะมาถ้าเฮาหดรอบสองนะคะเฮาพักให้มันฟื้นตัวจักอ่าเดือนหนึ่งนะเฮาจะมาเปิดก็ได้ค่ะ
ให้เป็นเดือนแล้วเนาะ
ถ้าออกแล้วออกเลยได้แม่นี่
อืม
ข้นคักได้ไหมคะแม่
อืม
พอของอีพอต่อมมาบ้านน้องขอนแก่นแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ยางดีใส่ปุ๋ยไว้ นะมันฟื้นแล้วก็เฮ็ดจังซี่ละแม่นี่เงาละคันสองคันก็ยังดีแม่ให้มันได้กินไหมค่ะ เออ เออไว้จังซี่เราบ่ต้องไปซื้อเงามันแห้ง ค่ะไปต้นไม้บานให้ต้นพุ่นได้กินน้ำแน่สองสามต้น เดี๋ยวฝนมามันก็ไปของมันเอง บานแม่ก็เอาปุ๋ยเข้ามาใส่ไว้อีก นั่นละ เฮ็ดทำนี่หนึ่งเด้ การรักษาอย่างถ้าเบิ่งพวกนี้มันสิคูออกเลยคันแม่หดเรื่อยๆบาน ยุ่งกัด น่ะในที่สุดก็ฟื้นแล้วนะคะยางสวนแม่ดอกไม้นะคะปล่อยแม่แล้วใส่ปุ๋ยได้อ่อนเข้ามาปีสองปีเดี๋ยวนี้เนาะแม่เนาะ สองปีแล้วนะคะ แล้วก็ต้นต้นมันแห้งต้นมันอันนี้บานแม่ว่าให้หนูมาเฮ็ดให้มันก็ฟื้นแล้วนะคะ แล้วก็ยางคนพร้อมนะคะ พี่น้องแต่ว่าบ่ทันให้เพิ่นเปิดกรีดนะคะให้เพิ่นพักไว้ก่อนนะคะพวกนี้ส้มๆไก่เพิ่นโฮดไว้อีกนะคะ จึงใดก็ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อค่ะ สงสัยอีหยังของใจเกี่ยวกับปุ๋ยกับยานะคะก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทางนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม แปด นะคะ มนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้านะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ